เสียงแล้วมาเลยเอาล่ะ
น้องๆที่สมัครมนต์รักลูกทุ่งรีบมาข้างหลังเวทีให้เราเลยนะคะ
ด่วนเลยนะจ๊ะเบบี
อ่ะ
พร้อมไหมครับ
อ่ะหมอนหมอนอยู่ไหนหมอนนี่เลยเรามีหมอนน่ารักมากนะคะ
อืม
ว้าวอยากได้มากเลย
เอาเรียงเรียงแถวเลยพี่พีเอ็มยืนแทรกน้องเลยค่ะ
โอ้โหประมาณว่าเกินสิบคนแล้วฮะตอนนี้
มาทางนี้เลยลูก
เกินแน่ๆ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะมี
เวทีล้นแล้วครับอ่านเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนเรียงหน้ากระดานกันอ่าแบ่งมาขยับ
เกม อ่ะยืนเรียงหน้ากระดานน้องชิดในลูกชิดใน
ชิดในหน่อยครับชิดในหน่อย
ชิดใน
ชี้ไหน
อ่า
คะชิดในชิดในเลยลูกพี่พีเอ็
หน่อย
ชิดในหน่อยนะคะชิดในหน่อยนิดนึงอ่าขยับเพื่อนๆอยู่ค่ะ
ม อ่า เราจะส่งหมอนนะคะ ถ้าเราก็จะมีเพลงด้วยนะคะแล้วเวลาน้องๆรับหมอนแล้วก็พี่เอฟรับหมอนเนี่ยให้เต้นด้วยนะ
ครับ
เต้นด้วยนะ
เออ
เออแล้วก็เต้นอย่าอย่าแป๊บเดียวนะเต้นสักพักหนึ่งนะคะแล้วค่อยส่งหมอนต่อแล้วถ้าเพลงไปอยู่ที่คนไหนคนนั้นออก
เออ ครับผม
เออ
นะคะเราจะหาคนสุดท้ายชนะ อ่ะ
เอออ่ะพี่คนไหนเล่นก่อนพี่ตีเล่นก่อนพี่ตีเขามาเล่นกับน้องก่อน
อ่ะพี่ตี พี่ตีมาเป็นหัวแถวแล้วกันค่ะ
เฮ้ยอยู่ตรงกลางดิอยู่กลางอยู่กลางดิอยู่กลางเอออยู่กลางเลยเห็นไหม
อ๋อเหรอ อ่ะพี่โบพี่โบมา
อ่
อ่ะขยับมา
หัว
า
ลูกขยับมา
แถวเออ
อ่าให้พี่อยู่ตรงนี้ดีกว่าอ่า
พี่โบ
เออ
ตรงกลาง
กับปั๊มรอก่อนนะ
อ่ะ
เออ
อ่ะ
ครับ
อ่ะโอเค
เอาเลย อ่ะขยับพี่พี่นิดนึงครับอ่านี่
เออ
หมอนมีใบนี้นะคะนับใบนี้นะคะ
เอาสองใบก็ได้สองใบเลยอ่า
อ่ะสองใบเลยเหรอโอเคเริ่มต้นจากฝั่งนู้นดีกว่าไหม
จะได้ออกไวๆนะลูกนะ
เออ
เฮ้ยฝั่งนู้นด้วยโอเค
เออฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เริ่มจากฝั่งนู้นดีกว่ามาอ่ะ
เอาละ
เอาละโอ้โห
ต้องเต้นนะ
หัวแถวอยู่ไหนทีนี้เนี่ย
พอถือหมอนแล้วเต้นนะเออ
เต็มไปหมดเลยฮะอ่ะอันนี้คนแรกแล้วกันอ่า
เอาละ พร้อมหรือยังคะ
เอายัง
มีหมอนอยู่ที่ใครต้องเต้นด้วยนะต้องเต้นนะไม่เต้นออกนะ
เออขยับด้วยขยับด้วยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า พร้อมแล้ว music มาเล
ไปเลย
ย
เอ้ย
เต้นด้วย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 
เต้นด้วย